สวัสดีครับผม นายสมชายย้ำรถตำแหน่งกำนันตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรสำหรับตำบลหินแก้วมีทั้งหมดหกหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีปลูกยางพาราปาล์มน้ำมันทุเรียนและก็กาแฟครับสำหรับกาแฟในพื้นที่ตำบลหินแก้วส่วนใหญ่ปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าซึ่งเป็นกาแฟที่มีคุณภาพดี และก็ปลูกกันมาช้านานในพื้นที่ ของจังหวัดชุมพรรวมทั้งหมดตำบลหินแก้วด้วยสำหรับกาแฟนะครับชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะขายเป็น รายได้หลักของชาวตำบลหินแก้วอีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาคั่วเพื่อ ทำเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP นวัตวิถีเพื่อจำหน่ายและเพิ่มมูลค่าให้ได้ได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับนอกจากการเกษตรกรรมแล้วตำบลหินแก้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญคือน้ำตกโตนฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลหินแก้วมีแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติมากมายนะครับมีต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีซึ่ง อยู่ในพื้นที่ ป่าน้ำตกโตนฟ้า ท่านผู้ใดนะครับสนใจที่จะมาท่องเที่ยวใน น้ำตกโตนฟ้าตำบลหินแก้วระยะทางจากถนนเพชรเกษมนะครับประมาณสิบเก้ากิโลเมตรก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นไกด์นำเที่ยวท่านผู้ใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง ห้า สาม สาม เจ็ด ศูนย์ กำนันตำบลหินแก้วได้ตลอดเวลาก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มาเที่ยวกัน
ครับสวัสดีครับผมนายแฟนวรรณาวิเศษเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับในหมู่บ้านของหมู่ที่ห้าของตำบลหินแก้วมันมีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนส่วนมากเกษตรกรจะปลูกกาแฟโรบัสต้าส่วนมากเขาจะปลูกตั้งแต่ตั้งเดิมแล้วได้นำกาแฟมาแปรรูปก็เป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนครับไอเป็นกาแฟของเจ้าจอน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวดารัตน์สงัดศรี อยู่บ้านเลขที่ หกเก้าหก บ้านจันทึง หมู่ที่ ห้า ตำบลหินแก้ว อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เป็นผู้ประกอบการ OTOP กาแฟโรบัสต้าคั่วมือ ในแบรนด์เจ้าจอนค่ะ จุดเริ่มต้นของกาแฟแบรนด์เจ้าจอนนะคะ เกิดขึ้นได้เพราะชุมชนบ้านจันทึงค่ะ มีการปลูกกาแฟเยอะและรวมถึงครอบครัวของหนูด้วยค่ะ หนูจึง นำกาแฟที่ได้จากผลผลิตนะคะ มาแปรรูป เอ่อเป็นกาแฟคั่วมือแล้วก็กาแฟบดค่ะ ในแบรนด์ของเจ้าจอนและเป็นสินค้าของชุมชนด้วยค่ะ ค่ะในส่วนของกาแฟโรบัสต้าแบรนด์เจ้าจอนนะคะ เราพิถีพิถันตั้งแต่การเก็บเม็ด ผลผลิตค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บแต่เป็นเม็ดสีแดง แล้วนำมาเอาเปลือกเป็นเปลือกสีแดงออก เพื่อจะนำไปตาก ตากเสร็จแล้วนำมาบ่มค่ะ เพื่อให้ครบให้ได้ตามกำหนดในการคั่วค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน และมีรสชาติที่เข้มข้นเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ ใครที่สนใจสินค้ากาแฟโรบัสต้าคั่วมือแบรนด์เจ้าจอนนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าท่องเที่ยว OTOP นววิถีหมู่บ้านจันทึง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า เก้า สาม หรือที่ Facebook แอนดอนฤดีสงัดศรีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ